โย่วัดไปที่คงกันเลยครับผมที่อยู่เกม Apex Legends กำลังวิ่งไปอยู่ครับแป๊บหนึ่งนะ ได้ยินเสียงปืนข้างหน้าเคลื่อนที่ข้างหน้าโดยวิธีการปีนนะถือดาวกระจายไป อยู่ไหนกันนะอยู่ไหน เช่าอยู่ไหนเจอแล้ว ตายไปสิ อยู่ไหนนี่ไง โดนไปแค่11เอง ปาระเบิดมั่วๆไปก่อนมั่วๆไปก่อน มีคนยิงกันอีกเยอะรอแป๊บนึงขอเติมกระสุนแป๊บนึงมาแล้วกูมาแล้วเดี๋ยวกูขออ้อมแป๊บนึงครับขออ้อมแป๊บนึง อ้อมแป๊บแป๊บ ปาติไปครับ ขออ้อมแป๊บนึงครับอ้อมแป๊บอ้อมแป๊บอ้อมแป๊บรอแป๊บพี่นี่สายหลอยรู้จักปะมอสสายหลอยนะเว้ย สายหลอยและเหลืองด้วย หยอกหยอกหยอก มาดิมึงอยู่ไหนเดี๋ยวหาตัวแป๊บนึงครับ นี่ไง ไม่ตายมันมีเพื่อนอยู่กูอยากจะชาร์จเหลือเกินแต่ว่าไม่เสี่ยงดีกว่าครับเดี๋ยวตายห่า นี่ โอ้โหเมื่อกี้อยากจะไปซ้ำมากแต่รอปั๊มยาแป๊บนึงครับ มา อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน แถวนี้แหละแถวนี้แหละเพื่อน mark นู่นแล้วเพื่อนบอกว่าวิ่งไปทางขวาแล้ว โอเคเดี๋ยวไปดูให้ มัน mark มั่วปะเนี่ยมึงมั่วปะเนี่ย นะมึงมั่วไม่ใช่แล้วว่าเพื่อนมั่วละ มึง mark มั่ว อยู่ไหนนี่ไงเจอแล้วเดี๋ยวนะนึกมองเห็นเลยนะแป๊บนึงครับ ไหนวะไหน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 อยู่ตรงไหนเนี่ย ไหนวะ อ๋อนี่ไงโอ้โหหลบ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 หลังเสาเดี๋ยวมึงมานี่มานี่มานี่ โอ้โหเหมาะเลยเงี้ยจ่อ จะจ่อไปจะค่ะ เดี๋ยวเอามีตัวมาสิ เดี๋ยวเก็บให้หมดเลย หมด เจ้าอยู่เจอแล้วจะเอกตรงหน้ากูเลย มาเนี่ยว้าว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 หนักมากว้าวหนักมากว้าวหนักมากแต่ว่าไม่เป็นไรครับ มันก็ว้าวเหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยว เติมศูนย์แป๊บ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 กูมาแล้วกูปาแล้วกระจายมั่วเอาโดนด้วย ปังแต่ว่าไม่โดนว้าวขออีกนัดหนึ่งมันจะ อ่ะกูเยอะเหรอกูเกือบยิงเพื่อนตัวเองแล้วไงอ่ะ ขอว้าวเยอะอีกนัดหนึ่งอีกนัดเดียวสวย เอามีเกาะทองเหรอไม่มีเกาะทองเขาเรียกว่าที่ชุบทองเหรอฮะ โล่ทองเหรอโล่ทองเหรอ อยู่ในป่านั่นนี่เจอแล้วโอ้โห แสงกับสตาร์บอล มานี่มึงโผล่มามึงโผล่มาเดี๋ยวเล็งอยู่ครับเล็งอยู่ปั๊มยาแป๊บนึง คิดได้บอกปั๊มยาแม่งครับมามึงมามึงมามึงมาเดี๋ยวกูก็ปั๊มกูยากูเยอะยากูเยอะ เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่รู้ว่าอยู่ด้านบ้านซ้ายตีนะครับแต่ตีไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกัน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเจ้าอยู่ใส เดี๋ยวหาก่อนเล็งก่อน เฮ้ยตี้อยู่ไหนนะ ประดบอยู่แห่งหนใด ฮะวงก็เล็กแล้ว เอ๊ะอยู่ไหนนะ ปาระเบิดประม่วงอ่ะปาไปก่อน เอาเสือกเด้งลงอีกแม่งกูจะให้ระเบิดประตูสักหน่อย มันอยู่ใต้บ้านผมอยู่ใต้บ้านแน่ๆแล้ว ปาระเบิดก่อน เห็นแล้วข้างล่างเห็นแล้วข้างล่างเห็นแล้วเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวมึงเจอกู อยู่ไหนมึงอยู่ไหนเดี๋ยวเอาล่วงชิบ ก่อปีนแป๊บเอาติด แป๊บนึงอยู่ไหนกูดีเสียงแว่วๆด้านซ้ายนี่ไงเจอแล้ว ว้าวหนักมากว้าวหนักมากมันก็ว้าวเหมือนกันครับต่างคนต่างว้าวนะต่างว้าวโชว์กันต่างว้าวโชว์กันไม่อายบ้างเลยยังไงฮะ ฮะก็ ยิง ไม่ไหวแล้ว ชาร์จมาแล้วมาแล้ว ปังว้าวโอ้โหไอ้มอดว้าวเยอะ กี่ตัวสองตัว ลาก่อนเพื่อนเลย เพื่อนมาเนี่ยเพื่อนมา ตามมากูเปิดแล้วตามเพื่อนนั่นแหละยิงมันวีสวยสวยเพื่อนสวยสวยสวย ยิงมันนั่นแหละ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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเพื่อนกูเหลือตัวเดียวเขาบอกของหมู่บ้าน ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย ช่วยด้วย มันอยู่ข้าอยู่หน้ากูนี่ ชุบชุบนั่นแหละชุบชุบแล้วก็มา นี่กูตีกับเพื่อนนี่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 นั่นแหละนั่นแหละสวยสวยสวยเพื่อนสวยเพื่อนสวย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 เพื่อนสวย เร็ว เร็วชุบกูชุบกูหน้ากูมืดแล้วหน้ากูมืดแล้ว โอ้ยโดนวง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 สวยเหลือตีเดียว ชุบก่อนชุบโอ้ยข้างบนเหลือตัวเดียวครับเหลือตัวเดียวครับฆ่าเลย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  อ้าวใจดีชุบกูด้วยโอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะไม่ทำพวกนายผิดหวังนะ แป๊บนึงให้กูปั๊มยาแป๊บนึง เหลือตัวเดียวเหรอตัวเดียวเหรอตัวเดียวก็เอาเดี๋ยวเพื่อนกูกำลังจะดาวเพื่อนกูดาวมาแล้ว มากูมาแล้วกูเกิดใหม่แล้วตอนนี้มึงมามึงมา มึงมาเลยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เพื่อนชุบเราเราต้องชุบเพื่อนบ้าง ปึ๊บอ่ะแต่เดี๋ยวมันดีเสียงถึงมันดีเสียง พอดีเสียงมันมาแล้วมันมาเก็บมันมาเก็บนั่นไงกูว่าละ แต่ว่าอ้าวโหอย่างงี้ กลางอากาศไปสิ แชมเปี้ยน ปืนอยู่แห่งไหนได้ปืนแล้ว R99 หรือไป R69 นะ R99 R99 ไม่ใช่ R69 นะ R69 นี่อีกอย่างนึงเลยนะเก็บปืนไว้ก่อนครับมีคนหรือเปล่าไม่รู้กูเก็บก่อนตอนนี้นะ เก็บไปก่อน มันอยู่ไหนนี่ผมมีเสียงแว่วๆ ผมได้ยินเสียงแว่วๆอยู่ตรงไหน แว่วๆเมื่อกี้แว่วๆ แว่วๆ แว่วแว่ว ไหนนะ ไหนนะอุ้ยมีเฉียดนี่ไงกูเจอละป๊อกยิงขาแม่งเอาโดนเฉยเอาเฮียแม่งลาดเพื่อนซะงั้น <laughs> อุ้ยมีอีกก็แจ่มสิอย่างเงี้ย โอ้โหกูยิงได้แล้วกูไอ้ชิบหายนี่เพื่อนนี่เพื่อนนี่เพื่อนแป๊บขอโทษ <laughs> ขอโทษที่กูยิงมึงนะ ถ้าเป็นพับจีมึงตายไปละ โอ้โห ค่อยๆวิ่งมา ค่อยๆโอ้ยเดี๋ยวใจเย็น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 บัดเท้าใจเย็นใจเย็นนะให้แป๊บนึงขอโทษกูวิ่งทะเลลาไปเองขอปั๊มยาแป๊บนึงเดี๋ยวจะเจอกันใหม่นะบัดเท้ามึงมานี่ วันนี้ต้องยิงหลังกูเหรอ ปังกะโลกโอ้โหแม่งไม่โดนเลยวิ่งแมนวิ่งแมนขอสักนัดเถอะแม่งไม่โดนเลยปืนปลอมเปล่าวะ ปืนปลอมเปล่า ปืนหนึ่งนัดสองนัดสองเลยสุดกูก็ใช้วิ่งแมนยิงมึงได้ กูขอปั๊มยาหนึ่งแป๊บนึงแป๊บแป๊บจะมึงยิงกูพวกมึงเข้าใจว่าแป๊บไหม รู้จักวิงแมน quick zoom ยิงไหม quick zoom แล้วยิงอ่ะเข้าใจปะ ยิงธรรมดามันง่ายเกินไปโอเคปะต้องยิงยากๆหน่อย ให้กูปั๊มยาแป๊บหนึ่งนะ สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งไม่นาน medkit แม่งช้าชิบหายเลย เพื่อนกูเราจะตายแล้วนะไป เพื่อนเรามาแล้ว ไหนไหนเดี๋ยวหาแป๊บนึง เสียงข้างบนครับเพื่อนกำลังบวกข้างบนครับ เจอละเจอละกูเจอละกูเจอละโอ้ยต่อหน้าต่อตากูเลย มึงเดี๋ยววิ่งแม่วิ่งแม่ไม่โดน วิ่งแม่ไม่โดนขอเถอะโดนหนึ่งนัดแต่ว่ามันยังไม่ตาย <laughs> มหาเทพวิงแมนผมสุดยอดไหม วิงแมนนี่ ยิงเป็นโดรนนะ โดนมันยิงเอาเพื่อนกูดาว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเพื่อนกูกำลังไปรอแป๊บ แป๊บหนึ่งอุ้ยต่อหน้าตากูเลยมึงจะปั๊มยาต่อหน้าต่อตากูเลยเหรอต่อหน้าต่อตากูเลยเหรอฮะแต่ไม่หรอกคุณยนต์มาสิก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับมานี่มานี่มา กดแม่ รัวเป็นสายฝนปืน R99 แน่ถึงก็กดตาดูผมเห็นมุมขวาไหมมีดูผมว่าแบบเฮ้ยมันเก่งเกินแบบมึงโปรวะ <laughs> โปรหาอะไรกูยิงไม่โดนเลยหาย มีคนดูผม3 คนทุกคนเลยไหมดูรูปตาข้างบนบนขวาไหมมีคนดูผม3 คนแบบอันนี้มันโปรเปล่าวะเงี้ย กูไม่ได้โปรถ้ามึงเห็นนะบอกเลยว่าแม่งมันลมทั้งนั้น เก็บของแป๊บ อู้ต่อหน้าตาต่อหน้าต่อตาแต่ว่าว้าวแม่งเอ้ยวิ่งแมนวิ่งแมนมอดมอดมอดวิ่งแมนโลหนึ่งนัดมานี่R99นี่แหละแม่งอยู่ไหนเดี๋ยวแบบกูเสียงนี่ไงเห็นน้ำเห็นน้ำเห็นฝีเท้าอยู่ เห็นฝีเท้าวิ่งบนน้ำพี่ดูนารูโตะมาเยอะที่จะวิ่งบนน้ำเหรอ นี่ไงเจอละ ตามมาเพื่อนเพื่อน follow me เดี๋ยวเราพาไปเองตามเรามาเดี๋ยวเราบวกเอง ตามมาตามมาเพื่อนตามมา เดี๋ยว มันอยู่ข้างในอยู่ข้างในครับอยู่ข้างในครับตามมาตามมา ค่อยๆตามผมมานะเพื่อนนะ พอเราเปิดปุ๊บนายตามเลยนะ มานี่กูเปิดให้มานี่กูเปิดให้ อยู่ไหนนี่ไงเจอละเห็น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 ละผมเห็นละ นี่ไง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  นี่ไงมาเพื่อนตามกูมา มาแล้วกูเปิดแล้ว นี่อยู่ข้างใต้ตีนกูเองอยู่ข้างใต้ตีนกูเอง เอาระเบิดควันไปก่อนระเบิดควันก่อนเพราะว่ากูมีสโคปมองทะลุเดี๋ยว นั่นแน่ มานี่มานี่ เอาไปกิน เอาไปกินโดนโดนโดนเดี๋ยวใครยิงกูเดี๋ยวนะอุ้ยโดนหลังยิงหลังยิงเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูอยู่ไหนวะเนี่ยเอาเพื่อนโอ้โหเพื่อน มึงไม่บินมากันนะ โอ้โห จบแล้ว แต่ที่มึงจะบินมากับกูแล้วมึงวิ่งลงมากันทำไมเนี่ย โอ้ จบแล้วเอาเพื่อนกูดาวแล้วไอ้ตัวนี้แม่งมีแต่กอขาว What the fuck แล้วแทนที่จะบินมาพร้อมกัน จบแล้วทุกคนมันจบแล้ว ความหวังหัวบ้านกู สู้ๆบ้าน สู้ๆถ้ามึงชนะมึงโคตรเก่งเลย คือมึงจะ very good มากถ้ามึงชนะนะ มึงคือ number one ไปเลยเพื่อน ไม่มีเหี้ยจะเสียแล้ว ยังไงยังไงยังไงเหมือนได้ยินเสียงแล้วได้เสียงแล้วด้านซ้าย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 โดนอยู่โดนอยู่แต่ว่าปัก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 หายจ้ากูจะกดออกเกมไม่เกิน game over แม่งเลย